มื้อนี้แม่น้อง FARAH ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งการดูแลบักม่วงหิมพานต์ที่ เก็บเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้อง ก็คือเฮาเก็บผลมันเบิดแล้วต้นมันก็จะทรุดโทรมเนาะพี่น้องเฮาก็จำเป็นที่จะต้องดูแลมื้อนี้แม่น้อง FARAH จะใส่ขี้ไก่เนาะพี่น้อง ขี้ไก่ที่ซื้อมาจากฟาร์ม เพิ่นก็ จะมีแกลบผสมนำเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็เอิ้นว่า ขี้ไก่นั่นล่ะพี่น้อง ขี้ไก่ที่ซื้อมาจากฟาร์มเนาะ หรืออาจจะใส่เป็นปุ๋ยยูเรียก็ได้พี่น้อง ใส่ตอนช่วงที่ฝนตกแล้วก็มีดินชุ่มชื้นเด้อพี่น้องถ้าเฮาอยากให้บักม่วงเฮาได้ผลผลิตหลาย เฮาก็ต้องดูแลเนาะพี่น้องก็คือ ถ้าเฮาใส่ขี้ไก่ในช่วงนี้บักม่วงเฮามันฟื้นโตเร็วเนาะพี่น้อง บาดถ้าเฮาถึงตอนเวลาเฮาใส่ปุ๋ยหมักเฮาก็ใส่อีกเทื่อนึงมันก็จะ มีความสมบูรณ์ก็จะทำให้บักม่วงเฮาดก ได้เพิ่มผลผลิตอีกเนาะพี่น้อง สำหรับในสวนแม่น้อง FARAH ก็จะเป็นการดูแลแบบนี้เนาะจ้ะ
นี่ก็เป็นลักษณะ ของขี้ไก่แกบผสมแกบเนาะพี่น้องเพราะว่าเราไปซื้อเพิ่นก็จะผสมมาเลยเนาะพี่น้อง เพิ่นจะเอาแกบใส่ในคอกเนาะพี่น้องเวลาเพิ่นตักให้เฮามันก็เลยจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ บานมาเบิ่งแม่น้อง FARAH จะใส่แบบใดเนาะพี่น้องในสวนบักม่วง
มาเบิ่งการใส่บัดพี่น้องแม่น้อง FARAH บางเทื่อก็จะใส่รอบโคนต้น แล้วก็ใส่ออกไกลต้นแหน่จักหน่อยเพราะว่ารากฝอยของบักม่วงที่มีอายุหลายมันก็ออกไปไกลแล้วเนาะพี่น้อง หญ้าก็บ่ค่อยรกปานใดดอกพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นบักม่วงเนาะใบบักม่วงมันปกคลุมมันก็ บ่ค่อยได้ดูแลด้านวัชพืชปานใด บางเทื่อแม่น้อง FARAH ก็บ่ได้กำจัดดอกพี่น้องวัชพืชกองขี้ไก่ไว้แบบนี้ก็แล้วไปเลยเพราะว่ามันอยู่ในร่มเนาะพี่น้องมันบ่ค่อยรกปานใด หญ้าต้นไม้มันก็บ่ค่อยเกิดเนาะพี่น้องเพราะว่าใบบักม่วงเฮามันปกคลุม ทีนี้เฮาก็มาเบิ่งว่าเฮาจะใส่ขี้ไก่จักกิโลต่อต้น
หลายปานใดเนาะ พี่น้องก็ ใส่ต้นละประมาณจัก5 โลก็ได้พี่น้อง5 กิโลต่อต้นเนาะ ความห่างจากต้นก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง
กระสอบหนึ่งแม่น้อง FARAH ก็จะ ใส่ได้ประมาณ6ต้น7ต้นเนาะพี่น้องสำหรับขี้ไก่ แบบบ่แม่นขี้ไก่อัดเม็ด หรือพี่น้องผู้ใดที่บ่ทันมี ขี้ไก่เนาะพี่น้อง ในช่วงดินชุ่มชื้นเฮาก็เอาปุ๋ยยูเรียมาใส่ก็ได้พี่น้องก็บ่ต้องใส่หลายเฮาใส่แค่ให้บักม่วงเฮาฟื้นโตก็พอแล้วพี่น้องแล้วพอเดือนกันยาเฮาก็ จั่งค่อยใส่ปุ๋ยสูตร 15-15 อีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นบักม่วงป่าน้อยที่แม่น้องฟาปลูกได้ 2 ปีเนาะพี่น้อง ก็ยังมีเม็ดหลงเหลืออยู่เนาะ สำหรับพันธุ์มาบุญครอง กะบ่หลายแล้วล่ะพี่น้อง เบิดแล้ว เม็ดกะบ่งาม เพราะว่าเป็นเม็ดปลายแฮง เม็ดเบิดแล้ว กะรอปีหน้าเด้อจ้า ผู้ใดจะสั่งจอง อันนี้ก็เป็นการดูแลสวนของแม่น้องฟาเนาะพี่น้อง แม่น้องฟาดูแลแบบใด แม่น้องฟากะนำมาเผยแพร่ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้อง เพื่อบางสวนเพิ่นกะบ่ได้เฮ็ดแบบแม่น้องฟาเนาะ แต่ว่าแม่น้องฟาว่าเฮ็ดแล้ว เฮาดูแลแล้ว ผลผลิตเฮาเพิ่มพูน ได้ผลผลิตเพิ่ม เฮากะน่าจะขยันเฮ็ดเอาอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง บางสวนเพิ่นกะจะใส่แต่ปุ๋ยหมากก็มีพี่น้อง จะใส่ช่วงเดือนกันยาครั้งเดียวเลยกะ อันนั้นก็เป็นเทคนิคของเพิ่นเนาะพี่น้อง สำหรับการดูแลสวน แม่น้องฟากะขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมยูทูบช่องแม่น้อง FARAH กดไลค์ให้กำลังใจ แม่น้องฟากะขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้า